สวัสดีค่ะรฐา Channel นะคะ วันนี้รฐาก็จะพามาชมนะคะ อ่างเก็บน้ำนะคะ บ้านช้างแรกนะคะ อำเภอบางสะพานน้อยนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายอ่าบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำให้ดูนะคะ แล้วก็วิวรอบด้านนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีทั้งภูเขานะคะ แล้วก็มีถนนนะคะ คนสัญจรไปมานะคะ อันนี้ก็อ่างเก็บน้ำนะคะ ของอ่าบางสะพานนะคะ ถ้าอันนี้ก็อาจจะมีปลาเลี้ยงนิดหน่อยนะคะ อ่างเก็บน้ำนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่นะคะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะรฐาก็ขอฝากอ่างเก็บน้ำนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็มาเที่ยวชมได้นะคะ งั้นรฐาจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มารับชมค่ะสวัสดี